สบายดีเพื่อนๆ สิมาเบิ่งพามาเบิ่งน้ำน้ำของเนาะ โอ้ น้ำขึ้นหลาย น้ำของขึ้นหลายเนาะ ฝากเตือนพี่น้องทางใต้เด้อ ดอนจัน ดอนจันนี่ถือว่าท่วมเกือบเบิดละ โอ้ น้ำขึ้นหลายหลายแต่ย้านเด้อ
มันมันก็สิท่วมแหละครับมีมีน้ำท่วม
น้ำของขึ้นหลายหลาย แต่ว่ายังบ่ทันท่วมอันหม้องขายเครื่องเขาเจ้าอันหม้องนาคาซิตี้ยังบ่ท่วมเทื่อ ระมัดระวังแหน่เด้อพี่น้องทางใต้เรานะ